กลับนะคะ กลับจนกว่าปาท่องโก๋จะเป็นทรง พอขึ้นทรงแล้วก็ไม่ต้อง กลับ เอ๊ะทำไมของเราฟูแล้วของเพื่อนไม่ฟูนะเนี่ย สงสัย อันนี้พอขึ้นทรงก็ไม่ต้องกลับแล้วนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้ ทอดให้สุกทีละข้าง